ดร.สันติ กีระนันทน์รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงประเด็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกกับความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่าตนได้อ่านข่าวที่เกี่ยวกับแนวคิดเขตธุรกิจใหม่เปรียบเทียบกับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่า EEC แล้วก็อยากจะแสดงความเห็นโดยเก็บข้อมูลจากพระราชบัญญัติเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกพ.ศ. 2561 ประกอบกับประสบการณ์ที่เคยทำงานในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอุตสาหกรรมยุคที่เริ่มต้นของ EEC และเป็นช่วงที่เลขานุการคณะกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎรซึ่งได้ให้ความสนใจเรื่อง EEC โดยทำการศึกษาและได้เชิญผู้บริหารของ EEC มาให้ข้อมูลอยู่หลายครั้ง อันนี้จริงก็ต้องแสดงความดีใจที่มีแนวคิดเขตธุรกิจใหม่เกิดขึ้นแสดงถึงการเห็นคุณประโยชน์ของการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างจริงจังดังที่ตนได้พยายามนำเสนอมาโดยตลอดหลายปีนี้แต่รัฐบาลปัจจุบันก็คงจะไม่ค่อยเข้าใจความจำเป็นจึงไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องดังกล่าวอย่างไรก็ดีความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่า EEC ยังไม่ตอบโจทย์หลายประการนั้นเช่นเน้นเฉพาะการให้แรงจูงใจด้วยการเสนอสิทธิประโยชน์ให้ผู้ลงทุนเท่านั้นไม่มีการแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคหรือนำเสนอชุดกฎหมายใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกให้เกิดเขตธุรกิจใหม่ได้จริง หรือประเด็นที่คลาดเคลื่อนว่า EEC จะให้การสนับสนุนเฉพาะทุนขนาดใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากนักลงทุนต่างชาติเท่านั้นรวมไปถึงความเข้าใจที่ว่า EEC นั้นไม่ได้คำนึงถึงความครบวงจรในระบบนิเวศที่เอื้ออำนวยให้เกิดเขตธุรกิจใหม่ยิ่งไปกว่านั้นยังมีความเข้าใจว่า EEC จะให้การสนับสนุนเฉพาะอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีการฮาร์ดโค้ดไว้ในพระราชบัญญัติเท่านั้นและความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอีกบางประการ EEC ไม่ได้ตั้งใจจะส่งเสริมเฉพาะการลงทุนจากต่างประเทศเท่านั้นดังจะเห็นได้จากมาตรา 7 วงเล็บ 2 ที่เขียนไว้ชัดว่าให้การสนับสนุนทางผู้ประกอบกิจการทั้งในและต่างประเทศเข้ามาใช้พื้นที่และการกำหนดอุตสาหกรรมเป้าหมายนั้นไม่ได้จำกัดเฉพาะที่เขียนในพระราชบัญญัติเท่านั้นแต่ให้อำนาจคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกสามารถกำหนดเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงได้ด้วย